เออ <laughs> เนี่ยเนาะ
เอานวดช่วยกัน เปลี่ยนกันนวดบัดนี้
อืมมึงเจนเจนเจนมัน
เอาเบิ่ง เออมันเป็นจั่งไหนคุณหมอ มันเป็นจั่งไหน อันนี้ลงก่อน เอางัด
เอาอีกเลยเอาอีกมันกำลังจะเห็นไทย
เอา ดู
เฮ็ด
เดี๋ยว
บ่เห็นดอก
โอ้ย
อันนี้ก่อน
นี่มันก็จะเบิ่ง
เออ
อืบนับ เฮ็ดแรงๆแหมให้ได้เจ็บเลยนั่น
เดี๋ยวบอก
เจ็บอยู่
โอ้
<laughs> แสดงว่าแรงดี
เอาเขาทาไว้พูดหมอไง
<laughs>
หันลงไป เอาอีก
สะบัดนำ
เออนี่เห็นว่า
พอพอจับแล้วก็ จับแล้วก็
เป็นหมอ
นวด
สะบัด
รักษาคนได้แล้ว
นวด
อันยกแขนโชว์คุณหมอ
เออ เออ
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> เบิดแฮง
โอ้ยเสีย
เบิดแฮง
เสียตอนนี้นะ
นั่งทับแล้วค่ะข้างขวา
มันเหยียบแห้งมือ ตั้งอีกจะเป่าเหยียบแห้งนะ
อ่านข้างล่าง ข้างล่างเข้ามาก่อนเวลาหนึ่งเวลานั่นอีหยังนั่น
อะไร
นี่นี่นี่ตัวนี้นี่อ่านว่าหยังนี่
คน คนเวลา
ก่อนอีหยัง
คนอาหารเช้า
ก่อน เออ อ่าเราก็ต้องกินแม่นบ่ก่อนอาหารเช้า แกะมาเม็ดหนึ่ง
เหยียบแห้งเหยียบแห้ง
อากาศแคปซูลอะด่วนนำ ไอ้ที่เป็นกระปุกกระปุกอะ เอามือข้างขวาจับได้ไหม บ่แม่น <laughs> ยานหัว เออเออเออนั่นพุ่นกระปุกพุ่นเห็นบ่ นั่นแหมกระปุกสีอั่น กระปุกใหญ่ๆเออกระปุกใหญ่ๆเออสองเม็ด สองเม็ด อืมทั้งหมดเป็นสาม นั่นน้ำอยู่ทางข้างพอ เนี่ยหายไปใส่หายไปใส่เม็ดหนึ่ง เจ็บบ่แม่ ฮะ
อืม ของไม่เจ็บของยังเจ็บอยู่
ล่าสุดกินยาเองแล้ว ยกเยี่ยมมึงยกเยี่ยม ไปยกเยี่ยมให้อาดอนเบิ่ง
เนี่ย
ยกเยี่ยมสิยกนิ้วโป้ง
มันเบื่อ
ยกนิ้วโป้งไหม เยี่ยมไหม <laughs>
ใส่นอเนาะ
เจ้าอยู่
จำเสียง
ฮัลโหล
เออเคยดู
จำเสียงได้บ่
เคยดูเอา มึงเนี่ย
จำเสียงบ่ได้ติ
โอ้
โอ้
โอ้ รู้เลย โอ้
ไป
ใส่แล้วอยู่
อยู่น นครราช
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
เออแล้วก็สีโว้โว้ชัดเจนตัวนี้
เออ
เออ
มา
โอ้
มามาได้ สองมือแล้ว
อืม
มาได้สองมือ
โอ้
สี่
อืม
นอนอยู่จะขึ้นได้อยู่หัน
มือ สี่มือได้กลับ
มาเลยสองคืนแล้ว
สี่มือได้กลับ
เมื่อเมื่อไหร่เขาจะไปหับระบาดนี้เขามาก่อนติ
เงียบมาแล้ว
มือมืออื่นมือแรงนี่มันมาแล้ว
โอ้
เงียบมา
มันขึ้นปล่อย
เงียบมาหับแล้ว
ขึ้นขึ้นรถมา
เมื่อเมื่อไหร่จะไปหับนี่
อืม
บักแง้ม
ฮะ
บักบักแง้มมันมันลงมาแล้ว
ลงมากรุงเทพนะ
เออบ่บ่แต่แต่ว่าอยู่วังโคราช
ฮะ
อยู่วังโคราชนี่ล่ะเออ
ลงโคราช โอ้
ติด
มันมันจะไปหับแค่กรุงเทพบอกเขาได้ลงไป
มาพี่เหรอมาหอดพี่
นครเลย
มา
ละ
ลงมาหาเจ้าเลย
มาหอบพี่มาหอบพี่
โอ้
มาหอบพี่
มาฮอดนครศรีธรรมราชนะ
อ่า
ว่าโธ่แต่ว่าไอ้จุกมันสิไปหับเจ้าสัตว์
ก็
ไอ้จุกนั่นเมียอันผัวนั่นย่างย่างไปหาอีกิ่งมา ย่างไปอั่นไปล้มไปล้มหัวเขาถลอกมาบ่ได้
ฮะ โอ
พอ้เมียไปหอดเมียไปหอดด่าเมียอยู่สั่นว่าสั่น
เอาอีกแล้ว
<laughs> ยายสวรรค์ว่า มาบ่ได้เลยบัดนี้
โอ้ย เอาแล้วบัดนี้
หัวเขาถลอกว่าสั่น
อืม นั่นแล้ว
<laughs> ปู่จำ
โอ้ที่เนี้ยมาเนี่ยเอาเอารถเอารถ
ปู่จำพ่อบ่ได้ติตอนแรก
ฮะ
ปู่จำเสียงพ่อบ่ได้ติตอนแรก
บ่ จำบ่ได้ว่าเป็นฟังฟังอยู่ว่าเป็นเขาลุงกันบุญตาผู้เด้
<laughs>
เออ
เออเสียงเสียงเขาลุงบุญตาพ่อว่าคือว่า <laughs> โอ้ บ้านนี้ ทิศแง้มสิไปแล้วก็เอาเอารถรถคันดำนั่นบ่
เอา
เอาเอารถไอ้ปอด
รถ
รถไอ้ปอดมา
รถฟอดสิ
อ่า
โอ้ โอ้มันหอดจาก